หกโมงยี่สิบนะครับหน้าตาชั่งในศึกจิตเมืองนนท์วันนี้ครับที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์หยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับหรือว่าอตกสามนนทบุรีนั่นเองนะครับผมก็คู่มวยออกมาตามนี้ล่าสุดเลยนะครับผมก็เอาไฟแรงจากคู่สุดท้ายขึ้นมาเจอกับอภิสิทธิ์เนื่องจากคู่ชกของอภิสิทธิ์นี่ยังติดต่อไม่ได้นะครับก็เลยปรับมาประมาณนี้ก่อนนะครับอาจจะมาอัปเดตหน้าตาชั่งนะครับสำหรับ ผลงานชั่งน้ำหนักครับรวมไปถึงมวยที่เข้าตาวันนี้นะครับจะมีใครกันบ้างนะครับก็เปิดหัวด้วยบิ๊กบูมเสียต้อมเกาะล้านนะครับผมหรือว่าชอแชมเปี้ยนนะครับเจอกับสินสมุทรสิทธิ์พ่อจันนะครับคู่นี้หนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับทางด้านบิ๊กบูมนะครับก็มาลดไปจุดหนึ่งได้ขายไปจุดหนึ่งนะผ่านสบายๆส่วนสินสมุทรเนี่ยมาตั้งแต่ก่อนตีห้าแล้วนะครับมาวิ่งก็ลดไปประมาณสามปอนด์ตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งปอนด์ก็ให้กำลังใจน้องนะก็ดูว่าน่าจะคุมเยอะมาพอสมควรอ่ะคู่นี้เนี่ยสภาพร่างกายเนี่ยจะเป็นทางบิ๊กบูมที่ในเรื่องเกมต้นเกมปลายนี่ถือว่าใช้ได้เลยแต่ไปปลายศรีสมุทรถ้าฟื้นมาน่ากลัวเลยเพราะว่าวันนี้ดูน้ำหนักปล่อยๆดูใหญ่กว่าแน่นะแต่ต้นๆผมว่ายังไงก็ซื้อสภาพร่างกายบิ๊กบูมไปก่อนเพราะว่าทางด้านศรีสมุทรวันนี้ลดเยอะคุมเยอะแล้วต่อยบ่ายด้วยมีโอกาสไม่ฟื้นสูงมากๆนะครับส่วนคู่ที่สองเสือสวนอาหารปีกไม้เจอกับจักรนรงค์เล็กสอสุนาลัยนะครับจักรนรงค์เล็กมาแทนรู้ตัวเมื่อวานเลยก็เลยไปปล่อยมาชกก็น้ำหนักก็มาขาดทั้งคู่นะครับเสือก็มาขาดประมาณจุดแปดนะครับส่วนจักรนรงค์เล็กก็มาขาดประมาณหนึ่งปอนด์นะครับก็คู่นี้นะครับเสือก็เป็นมวยในรายการนะครับผมก็ได้รูปร่างใหญ่หน่อยส่วนจักรนรงค์เล็กจะเป็นมวยบู๊นะตำราไม่ค่อยมีอาศัยลูกบู๊ลูกชนเดินเข้าหานะครับผมแต่วันนี้ผมมองว่าเสือซื้อสภาพร่างกายไปมีโอกาสดักบวกดักโต้ปาเปียงน็อกได้นะครับส่วนคู่ที่สามอภิสิทธิ์สอสมนึกครับหนึ่งร้อยสามสิบนะครับก็ปล่อยๆมาเลยนะครับเจอกับทางด้านไฟแดงบิ๊กวินแชมเปี้ยนมวยไทยก็จากเชียงใหม่นะครับผมก็ดูว่ายังใหม่ๆอยู่เลยนะผมมองว่าการแก้เกมบนเวทีเนี่ยเป็นรองแน่ๆนะแต่ผมว่าวันนี้ทางด้านไฟแดงเนี่ยมันน่ากลัวด้วยแรงปะทะด้วยลูกบู๊ลูกสู้ถ้ามวยไม่มีตำราอย่างเงี้ยผมว่าอภิสิทธิ์เนี่ยเหนื่อยนะเพราะว่าโดนก็ไม่ดีเหมือนกันนะผมว่าต้นๆหน้าลุ้นไฟแดงลุ้นน้ำน็อกไปมองว่าถ้ากดไม่ลงเนี่ยก็ยังพอมีราคาซื้อขายได้นะเหวี่ยงหมัดสาวไปเรื่อยๆนะผมมองว่าอภิสิทธิ์ก็มีสิทธิ์วูบวาบได้ส่วนคู่ที่สี่กำไรหยกสวนหาดปีกไม้นะครับผมมาหนึ่งร้อยเก้านะครับก็ลดไปจุดเก้าก็ผ่านเรียบร้อยเจอกับฉลามขาวจิตเมืองนนท์นะครับผมก็มาจุดสองก็ไม่มีปัญหานะครับผมก็กำไรหยกก็จะได้สูงยาวหน่อยฝีมือดีนะครับส่วนทางด้านฉลามขาวก็เจ้าถิ่นตัวเล็กมีลูกหนักลูกแรงเตะขาต่อยหมัดนะครับผมก็คู่นี้ผมยังถือหางไปที่ฉลามขาวต้นๆมีลูกหนักแรงก็วันนี้ดูแล้วตั้งใจมาแจ้งเกิดเลยส่วนคู่ที่ห้าคู่ค้ำนะครับเพชรกฤษดาซอเดียเชียงรายนะครับหรือว่าซีมีอะคาเดมี่นะครับก็ไปซ้อมอยู่พิษณุโลกเจอกับเจ้ายอดวิชา เจ ซี สาวหน้านะหรือว่าเจ้าเพชรศรีโชคสอพงษ์อมรก็มาอยู่แสงมรกตไฟแรกนะครับผมก็ได้ใหญ่นะแต่ตอนหนักให้หนึ่งปอนด์ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าลดแค่จุดสองส่วนเพชรกฤษดาก็เพิ่งมาถึงตอนตีห้าครึ่งก็ไปลดหนึ่งปอนด์ยังไม่มานะครับก็คู่นี้เข่าชนเข่านะผมก็ซื้อความตัวใหญ่ของยอดวิชาไว้ก่อนละกัน ส่วนคู่รองออโต้วอทวีเกียรติร้อยสี่สิบแปดปล่อยมาเจอกับแสงอาทิตย์แดงเขาทรายนะครับหรือว่าหัวสะยิมนั่นเองนะครับแสงอาทิตย์ก็เก๋าฝีมือดีนะสมองมวยดีจุกจิกเยอะนะครับแต่ออโต้เนี่ยมันไม่คิดเยอะนะมันเดินลุยเดินชนเดินอัดเลยนะเพิ่งมาเคลื่อนไหวได้สองไฟก็แพ้หนึ่งชนะหนึ่งวันนี้ผมว่าต้นๆก็น่าลุ้นที่ออโต้ด้วยแรงปะทะได้เปรียบแล้วก็ลูกบูลูกสู้ที่ต้นๆน่ากลัวกว่านะครับส่วนคู่เอกนะครับโจเซฟจิตเมืองนนท์นะครับร้อยสี่สิบสามปอนด์มาเจอกับบัวเขียวปอเปาอินร้อยสี่สิบสามเท่ากันนะครับ คู่นี้เนี่ยโหถ้าเจอกันเวทีอื่นเนี่ยผมว่ายังไงก็น่าลุ้นบัวเขียวแต่ที่เจอที่นี่นะยังไงก็ต้องโจเซฟนะยังไงก็ข้างเชือกเตะต่อยยังไงก็ดูราคาก็มาแน่ๆนะยังไงวันนี้บรรยากาศแน่นอนอย่างที่ทราบกันนะจิตเมืองนนท์เขาเชียร์กันดีนะบรรยากาศดีมากๆนะวันนี้ก็ต้องถือหางเจ้าถิ่นไว้ก่อนโจเซฟนะครับผมได้ออกตัวกันแน่นอนเอาฝากไว้เจ็ดตัววันนี้นะครับผมก็บิ๊กบูมนะซื้อสภาพร่างกายเสือซื้อสภาพร่างกายไฟแดงซื้อลูกบูต้นๆฉลามขาวซื้อลูกหนักต้นๆนะครับยอดวิชาซื้อความใหญ่ออโต้ซื้อลูกบูต้นๆแล้วก็โจเซฟนะครับซื้อบรรยากาศหน้าเสือเจ้าถิ่นนะครับนี่ก็เป็นมวยรักมวยชอบที่มาฝากกันนะครับตามได้สนได้ไม่ว่ากันก็เป็นทัศนะส่วนตัวนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Muaythai สองพัน ด้วยแต่ถ้าใครอยากดูไลฟ์สดตอนตีห้าเพจ Muaythai สองพัน ใน Facebook ก็มีเช่นเดียวกันตั้งแต่ตีห้าเป็นต้นไปเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในศึกมวยดีวิถีไทยในวันอาทิตย์นี้นะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ